นักธุรกิจจังหวัดอุบลราชธานีทำบุญเนื่องในวันคล้ายวันเกิดครบรอบ 58 ปี และถวายทุนเรียนพระภิกษุสามเณรกว่า 300,000 บาทค่ะ
จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยต่อเลยนะครับ
บริษัท ส.วัฒนกิจก่อสร้างโดยนายโชติธน วัฒนกิจ พร้อมครอบครัวทำบุญเนื่องในวันคล้ายวันเกิดครบรอบ 58 ปี วันที่ 10 พฤศจิกายน 2563 ณ พระวิหารพระเจ้าใหญ่อินแปลงวัดมหาวนาราม จังหวัดอุบลราชธานี โดยในภาคเช้าได้ทำบุญเลี้ยงพระ จากนั้นได้ทำพิธีถวายทุนการศึกษาจำนวน 73 ทุน ทุนละ 20,000 บาท จำนวน 10 รูป เป็นเงิน 200,000 บาท ทุนละ 2,000 บาท จำนวน 43 รูป เป็นเงิน 86,000 บาท ทุนละ 1,000 บาท จำนวน 20 รูป เป็นเงิน 20,000 บาท ให้กับพระภิกษุสามเณรในจังหวัดอุบลราชธานี รวมทุนการศึกษาทั้งสิ้น 306,000 บาท โดยมีนายสันทัด จตุชัย อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมแขกผู้มีเกียรติร่วมงานเป็นจำนวนมาก ต่อมาในเวลา 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพลแด่เจ้าคณะจังหวัดและพระภิกษุสงฆ์ พร้อมทั้งถวายปัจจัยอื่นๆที่วัดมณีวนารามอีกด้วย